สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น วโรยาสปอร์เห็ดหลินจือกระเทาะเปลือกสายพันธุ์ เอ็ม จี สอง โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก
โอ้ยคึกคักสุดๆไปเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ โอ้โห ติดลมมาค่ะ นี่เหมือนกับเพิ่งลงมาจากเครื่องเลยนะคะ เพราะว่ามาจากริโอเดจาเนโรค่ะ <laughs> เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะสนุกนะคะ กับมหกรรมการถ่ายทอดสดกีฬาโอลิมปิก ซึ่งได้ทำพิธีปิดไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เมาส์กันว่าเป็นอย่างไร ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้าเช้าเม้าท์ใหญ่ก่อนนะคะ ไม่ต้องแปลกใจที่ไม่เจอเจ๊แหม่มไม่เจอพี่ลูกน้ำหรือเจ๊แชมเปญที่ไหนนะคะ แต่ว่ามาเป็นเจ๊กุ๊กแทนค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่ายังติดลมอยู่กับกีฬาโอลิมปิกกันอยู่นะคะ ก็เลยส่งกุ๊กลงมาก่อนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ เราได้มา สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง แล้วก็จบไปที่อันดับที่ สามสิบห้า ในตารางที่คุณผู้ชมได้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ แม้ว่าอาจจะยังไม่ขึ้นไปอันดับ top ห้านะคะ เพราะว่าเขาจะมีเจ้าภาพรายใหญ่อย่างสหรัฐ สหราชอาณาจักร หรือว่าอย่างจีนรัสเซียที่เขาครองตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ย แต่เราก็ไม่น้อยหน้าใครได้เหรียญกลับมาบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมรอต้อนรับนะคะ นักกีฬาทุกท่านให้เสียงปรบมือให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกคนเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่ได้เห็นไปนะคะ พิธีปิดนะคะที่สนามมาราคานาสเตเดียมนะคะในกรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนั้นก็สวยงามอลังการจริงๆค่ะ อีกทีหนึ่ง สี่ ปีเจอกันที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็มารอดูกันว่าบรรยากาศเนี่ยจะคึกคักแบบนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนวันนี้โอ้โหไม่ตกประเด็นค่ะ มีอะไรน่าสนใจอะไรที่เมาแล้วสนุกเอามาเล่าสู่กันฟัง และที่สำคัญเราจะไม่พลาดด้วย เพราะว่าวันนี้มีการเปิดนะคะคุณผู้ชมคะเป็นทางด่วนสายที่เรียกว่ามาจากวงแหวนรอบนอกเลยนะคะเขาเรียกว่าสายสีรัดวงแหวนรอบนอกค่ะคุณผู้ชมเขาเปิดให้ทดลองใช้กันมา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิงหาคม ปรากฏว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเปิดให้ใช้ฟรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาเสียตังค์กันเถอะวันนี้เขาเปิดอย่างเป็นทางการละวันฟรีเราไม่ไปเราไปวันที่เริ่มเสียตังค์วันนี้เปิดอย่างเป็นทางการค่ะวันนี้วันแรกนะคะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไประยะทางอันนี้เนี่ยจะย่นระยะเวลาของคุณได้เยอะมาก ถ้าเผื่อใครอยู่ทางด้านกรุงเทพฝั่งตะวันตก แล้วก็ต้องขับรถข้ามสะพานแบบเหนื่อยอ้อม ต่อไปนี้ไม่ต้องอ้อมมากเลยใช้เส้นนี้นะคะ ก็จะมีระยะทางประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ วันนี้ตอน เก้าโมงเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านจะไปเป็นประธานในพิธีตัดริบบิ้นเปิดโครงการด้วย ก็คาดว่าน่าจะมีคนมาใช้บริการ ต่อวันเนี่ยวันแรกเนี่ยตีไว้ว่า แปดเก้าหมื่นคนเลยนะคะ แหมแต่ว่าถ้าเผื่อจะใช้ถึงเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่ามันจะเกิดประโยชน์ยังไงนี่แหละค่ะกำลังจะเล่าให้ฟังนะคะเส้นทางนี้เนี่ยนะคะก็คือสายสีรัดวงแหวนรอบนอกเนี่ยจะบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดของประชาชนฝั่งตะวันตกค่ะการจราจรก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะคะระบบผ่านทางเนี่ยก็จะมีการจัดเก็บค่าผ่านทางเนี่ยในราคาทั่วไปปกติก็คือรถสี่ล้ออยู่ที่ห้าสิบบาทรถยนต์ หกถึงสิบ ล้อนะคะก็อยู่ที่แปดสิบบาทแล้วก็รถยนต์มากกว่าสิบล้อบรรทุกคันใหญ่ๆก็หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากจะเดินทางสะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปทนจุกจิกรถติดเหนื่อยใจเจอมอเตอร์ไซค์วุ่นวายใช้สายนี้ได้เลยสี่รัดวงแหวนรอบนอกนะจ๊ะอืม มากันที่อีกหนึ่งโครงการเล่นโปเกมอนกันหรือเปล่า <laughs> ไปโหลดมาเล่นแล้วเล่นแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จตียิมใครก็ไม่ได้เลยเลยเลิกเล่นไปเองเพราะเป็นพวกขี้แพ้แต่ใครที่เป็นพวกแบบสะสมแล้วก็โอ้โหได้ตอนนี้มีหลายตัวมากแล้วเห็นที่ไหนไม่ได้ต้องเก็บแม้ตามถนนบนรถต้องเก็บคุณผู้ชมขามันอันตรายล่าสุดเนี่ยนะคะเขาเลยเกิดเป็นมือปราบโปเกมอนขึ้นมา <laughs> โดนปราบอีกทีหนึ่งค่ะเราคิดว่าเราเป็นเทรนเนอร์ไปเก็บใช่ไหมต่อไปจะมีมือปราบมาปราบเทรนเนอร์อย่างเราอีกทีหนึ่งนั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่เห็นอยู่ในภาพนี่แหละค่ะนำโดยท่านพลตำรวจโทสานิตมหัทถาวรนะคะผบชนนั่นเองบอกว่าตรวจสอบตัวเลขอุบัติเหตุช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแหมหลังจากเกมโปเกมอนเริ่มเผยแพร่ให้ดาวน์โหลดเล่นกันได้อุบัติเหตุเพียบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความไม่ประมาทเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกต้องหามาตรการป้องกันละก่อนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหรือว่าอาชญากรรมจากเกมไปมากกว่านี้ก็เลยมีการประชาสัมพันธ์ค่ะในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนภายใต้สโลแกนว่าใช้มือถือบนถนนไม่ปลอดภัยเราจับคุณได้ในโครงการโปเกมอน Traffic No Go เนี่ยเขามีโปเกมอน Go ใช่ไหมอันนี้ No Go <laughs> ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังสำหรับคนที่เล่นโปเกมอน Go หรือว่าจับโทรศัพท์มือถือขณะที่ขับรถอ่ะเดี๋ยวจะอาจจะบอกว่าฉันไม่ได้เล่นเกมซะหน่อยรู้ได้ยังไงแค่จับก็ผิดแล้วเพราะฉะนั้นจะมาแชทจะมาโทรจะมาเล่น Facebook ตอนขับรถอยู่อันนี้ไม่ได้กล้องมีอยู่ทั่วไปหมดนะคะนอกจากกล้องแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะลงมาตรวจอย่างใกล้ชิดด้วยอาจจะมาเคาะกระจกฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ขับขี่ครับนี่อย่างนี้เลยโดยวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามีการจัดชุดสายตรวจมือปราบโปเกมอนไปจับกลุ่มผู้ที่เล่นเกมบนท้องถนนในพื้นที่เป้าหมายสิบถนนจุดเสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นถนนพระรามสี่สาทรวิภาวดีรังสิตอุ้ยไกลมากพหลโยธินสุขุมวิทพญาไทเพชรบุรีอังรีดูนังพระรามหนึ่งทั้งหมดนี้จะมีเจ้าหน้าที่ลงไปเซฮัลโหลได้ถ้าคุณเล่นโปเกมอนในท้องถนนนะคะแล้วก็คุณก็จะโดนปรับด้วยตามความผิดพรบจราจรทางบกนั่นเองก็จะแยกกันไปตามความผิดว่าอาถ้าเล่นโทรศัพท์มือถือขัดประมาทหวาดเสียวอะไรเงี้ยก็จะโดนหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่ยังเล่นเกมนี้หรือชอบใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับขี่ระวังนะคะจะได้เสียค่าปรับนะคะนอกจากตียิมไม่ได้แล้วอาจจะต้องเสียค่าปรับแล้วก็อันตรายกับคนใช้รถใช้ถนนด้วย ไปดูเรื่องแปลกที่ไกลๆจากคนกรุงเทพกันบ้างไปที่ชัยนาทถ้าเผื่อเอ่อเขาบอกว่าคนโบราณเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าเผื่อได้กินไข่แฝดเนี่ยนะก็จะทำให้ลูกออกมาเป็นแบบลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เนี่ยเขาก็มีคนพบว่าเอ้ยมันมีไก่ตัวหนึ่งนะมีไก่ที่มีอยู่สิบนิ้วปกติไก่มีแปดนิ้วคุณผู้ชมแต่มีไก่ตัวหนึ่งมีสิบนิ้วแล้วก็ให้ไข่ออกมาหน้าตาแปลกๆนะคะเขาก็เลยเอากลับไปกินพอไปกินแล้วมันแปลกกว่าที่คิดอีกเพราะว่าพอเอาออกไปพอเอาไปต้มกินเนี่ยนะคะเตาะไข่ออกมามันดันมีไข่ซ้อนอยู่ในไข่อีกทีนึงงงไหม <laughs> เขาบอกว่ามันออกไข่ประหลาดมากเจ้าไก่สิบนิ้วเนี่ยเพราะว่าไข่อ่ะมันซ้อนไข่อีกฟองแบบทั้งเปลือกเลยนะมีมีเปลือกเบิ้ลอยู่สองอันอ่ะเจ้าของบ้านเนี่ยเอาไปต้มใช่ไหมพอเคาะออกมาดูเฮ้ยมันมีไข่ข้างในอ่ะก็ประหลาดใจกันมากเพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อนไก่ตัวนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องไปขอหวยนะคะแต่ป่านนี้คงห้ามไม่ทันแล้วล่ะนี่นี่ดูไข่ก่อนดูไข่ก่อนเขาเอาเหรียญกระเตาะนะต่อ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 ไปนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีไข่อีกฟองอยู่ข้างในคือก่อนหน้านี้ก็เจอไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็จะเจออีกหรือเปล่าแอนแอนแอนอุ้ยดิฉันรู้นะเนี่ยเฮ้ยมันมีไข่จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะมันมีไข่แดงอยู่ข้างในแล้วก็มีเปลือกไข่มีไข่อีกลูกนึงอยู่ในไข่นั้นน่ะมัน Amazing จริงๆคุณผู้ชมค่ะ ก็ตามข่าวก็ไม่ได้บอกว่ากล้ากินกันไปหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็บอกว่ามันเจออย่างเงี้ยมันถือเป็นเรื่องที่ประหลาดมากเลยเท่ากับว่า เอามาหนึ่งได้ถึงสอง <laughs> สำหรับคนก็คงเป็นลูกแฝดใช่ไหมแต่สำหรับไก่เนี่ยมันก็คงดูเป็นเรื่องแปลกกว่าธรรมดานะคะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไก่เลี้ยงกับไก่พันไข่นี้นะคะได้รับแจกมาจากกรมปศุสัตว์นะคะจากโครงการช่วยเหลือของรัฐบาลในเรื่องของภัยแล้งนั่นเองก็ปรากฏว่าไก่ตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนตัวอื่นเพราะตอนนี้วันที่เขาไปรับไก่จากปศุสัตว์เนี่ยก็จะมีไก่ตัวหนึ่งเดินมาแล้วก็มาซุกเขาแล้วก็แบบมองหน้าเหมือนแบบอยากกลับบ้านด้วยอ้าวเขาก็เลยเอาตัวนี้กลับบ้านพร้อมกับไก่ที่ได้รับแจกมาอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งนะคะก็ให้ของให้ไข่เอาพอให้ไข่พอเตาะออกมาดูออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะไข่ซ้อนไข่ซ่อนกลมากนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆไม่อยากให้มันออกไข่แบบนี้หรอกเพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นอาการผิดปกติของร่างกายถ้ามันออกไข่แบบนี้มามากๆเข้ากลัวว่ามันจะอายุสั้นและเขาก็ไม่อยากให้มันอายุสั้นด้วยเพราะว่าเขารักมันเอ็นดูมันเหลือเกินนะคะไม่อยากให้มันต้องไปก่อนวัยอันควรกลัวว่ามันจะทรุดโทรมนะคะแต่อย่างไรก็ตามหลานชายของคนเลี้ยงเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยากมีลูกฝาแฝดก็เชื่อว่าถ้าเผื่อได้กินไข่แฝดเนี่ยก็จะมีลูกแฝดอย่างสมความตั้งใจดิฉันก็เลยคาดว่าไข่ที่เตาะออกมานี้ไม่น่าจะเหลือรอดแล้วนะคะขอให้มีฝาแฝดสมใจก็แล้วกันนะคะแหม เห็นแล้วก็อยากจะกินบ้างจังเลยแต่ว่าไม่ได้อยากแฝดอะไรอยากกินข้าวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้ามาเมาส์กันต่อค่ะ
ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
คัดจมูกเนื่องจากหวัด ใครก็เป็นได้เหมือนกัน นั่น ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีจำหน่ายแล้วใกล้บ้านคุณ
อัปเดตข่าวบันเทิงสุดฮอต เมามันสุดสนุก
ล้วงลึกเรื่องลับเหล่าซุปตาแบบ Exclusive
ทั้งบันเทิงไทยและต่างประเทศแบบครบรส
สดทุกเช้าเมาทุกข่าวบันเทิง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังเคารพธงชาติ
ทางททบห้ากดหมายเลขหนึ่ง
ในรายการ
ยกล้อบันเทิงห้า
ยกล้อบันเทิงห้าเร่งเร่ง
สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น แคนดี้ฟลาเวอร์กระเป๋าสวยกันน้ำหลากสีไม่ซ้ำใคร
กลับมาติดตาม ห้าเช้าเมาท์ใหญ่ไม่ต้องแปลกใจที่เจอแต่กุ๊กนะคะ เพราะว่าป่านนี้เจ๊แหม่มอาจจะยังเต้นซุมบ้าอยู่ที่บ้าน <laughs> แอบเมาซะเลยนะคะตัวฐานที่ไม่ได้อยู่ข้างกันอีอีล้อเล่น ในช่วงนี้นะคะมาต้องพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ อย่างโทรศัพท์มือถือก็ต้องขอบคุณที่ว่าการที่โทรศัพท์มือถือสมัยนี้เนี่ยมีกล้องที่มีความคมชัดมาก ไปไหนมาไหนเวลาเจอเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้อง ก็จะมีการถ่ายคลิปกันเอาไว้ใช่ไหมคะ อย่างล่าสุดค่ะ มี Facebook ที่ได้เผยแพร่ภาพนะคะของบ้านหลังหนึ่งซึ่งทำดูเหมือนกับว่าอาจจะไม่นึกถึงจิตสำนึกสาธารณะอยู่สักหน่อย นั่นก็คือ Facebook จากคุณจิราวุฒินะคะ ได้มีการโพสต์ภาพนะคะ แล้วก็ข้อความบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเทปูนเพื่อเป็นปากทางเข้าบ้านตัวเองอะแต่ปรากฏว่ามันเทล้ำออกมาถึงแบบเลยทางจักรยาน เลยทับฟุตบาท เลยทับท่อระบายน้ำมาถึงถนนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ แล้วก็มีข้อความระบุว่าเจอคนเอาเปรียบสังคมรับไม่ได้ อีกฝั่งอุตสาหเอางบมาทำเลนจักรยาน บ้านนี้ทำทางเข้าบ้านทับทางเท้าทางระบายน้ำกลัวที่ไหน ผมนี่เข้าไปเตือนขณะปูนกำลังแข็งเลย แน่นอนที่สุด กล้าทำขนาดนี้จิตสำนึกสาธารณะไม่มีทางมี แถมไล่ให้ไปปั่นที่อื่น บอกว่าถนนมีอยู่กว้าง แฮชแท็กด้วยเจอเทศบาลเจอกัน แฮชแท็กบ้านเป็นไร่ใจมันแคบ นี่คือข้อความที่โพสต์นะคะ จากเว็บไซต์จาก Facebook ส่วนตัวของคุณจิราวุฒินั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะก็มีการพูดถึงออกมาจากแฟนเพจทนายคู่ใจนะคะ ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าในกรณีที่เจ้าของบ้านก่อสร้างหรือว่าแต่งเติมบ้านโดยที่ไม่แจ้งสำนักงานเขตหรือว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยถือว่ามีความผิดค่ะภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะบอกได้เลยว่ามีความผิดตามพรบควบคุมอาคารในมาตรา สามสิบเอ็ด มาตรา หกสิ สิบห้า โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและถ้าเผื่อไม่แก้ไขเสียค่าปรับรายวันอีกด้วยไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่น บาทต่อตลอดเวลาที่ฝ่าฝืนคำสั่งนะคะเจ้าของบ้านมีความผิดดังนี้นะคะแต่หากทางสำนักงานเขตหรือว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยมีคำสั่งให้รื้อถอนแล้วยังไม่ปฏิบัติตามอีกอันนี้เนี่ยก็จะถือว่ามีความผิดตามพรบควบคุมอาคารในมาตรา สี่สิบ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง โทษก็จะมากขึ้นไปอีกนะคะจาก สาม เดือนจะกลายเป็น หก เดือนเลยนะคะแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เสียค่าปรับรายวันจากวันละหมื่นเป็นวันละ สามหมื่น บาทเลยเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านถ้ารู้เท่าไม่ถึงการก็อาจจะต้องแก้ไขโดยด่วนอย่าให้ใครเขาต้องถึงกับไปแจ้งความแล้วก็ต้องมาทุบมาทำลายมาเรียกว่าเสียทรัพย์ค่าปรับกันไปมากกว่านี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าผู้เสียหายหมายถึงคนโพสต์รูปด้วยบอกว่าเขาเป็นคนใช้ทางแล้วเขาเดือดร้อนจากการกระทำนี้เนี่ยไปยื่นเรื่องต่อสำนักงานเขตหรือว่าสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองเจ้าหน้าที่เกิดมีคำสั่งมาภายในสามสิบวันปั๊บให้รื้อถอนแล้วปรากฏเจ้าของบ้านไม่ยอมทำตามอันนี้เนี่ยโดนแน่นอนนะคะก็จะโดนตามโทษที่ได้เล่าให้ฟังไปเนื่องจากว่าตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะนะคะล้ำเข้ามาในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ก็มีความผิดดังนั้นก็เลยฝากเอาไว้ว่าอย่ากระทำการใดๆที่เอาแต่ตัวเองสบายจะดีกว่าอันนี้คุณทนายฝากบอกมาเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเจอเหตุการณ์อะไรทำนองนี้บางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องฟ้องสังคมแล้วโพสต์อ่ะแน่นอนมันเป็นเรื่องที่ดีอาจจะมีการแชร์กันต่อในทางหนึ่งก็ต้องเอาไปดำเนินการด้วยตามขั้นตอนอาจจะแจ้งสำนักงานเขตหรือว่าคนที่ดูแลรับผิดชอบนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องนี้ภัยเปิดเทอมคุณผู้ชมนอกจากเด็กเล็กๆแล้วเนี่ยนะคะที่มีข่าวว่าโดนอุ้มขึ้นรถตู้แล้วก็โดนแก๊งลักพาตัวพาหายไปเดี๋ยวนี้นะคะเด็กมัธยมขนาดแบบมห้ามหกนะคะหน้าตาดีๆเนี่ยนะคะเดินมาโรงเรียนไม่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีการเผยแพร่นะคะเตือนกันนะคะในกลุ่มไลน์ของโรงเรียนสตรีนนทบุรีนะคะแชร์ข้อความแจ้งให้ครูของโรงเรียนเนี่ยคอยดูแลความปลอดภัยให้กับเด็กๆเนื่องจากว่ามีเหตุเกิดกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงเรียนสตรีนนทบุรีนี่แหละค่ะก็คือนักเรียนหญิงคนหนึ่งนะคะถูกจับตัวขึ้นรถแต่ว่าหนีออกมาได้ก็เลยต้องมีการเตือนกันนะคะผอ.โรงเรียนสตรีนนทบุรีนะคะคุณธนสิทธิ์สิริวรธรรมนะคะก็บอกว่าเรื่องนี้เรื่องจริงเลยที่มีการแชร์ข้อความเตือนคุณครูเตือนนักเรียนเนี่ยเพราะว่ามีนักเรียนหญิงชั้นม หกเนี่ยนะคะเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี่แหละนั่งเรือข้ามฟากจากบ้านจะมาโรงเรียนใช่ไหมมาขึ้นที่ท่าน้ำนนท์แล้วก็แวะกินข้าวก่อนก่อนที่จะต่อรถเมล์สายสองศูนย์สามแต่ปรากฏระหว่างทางค่ะถูกจับตัวขึ้นรถไปพอขึ้นรถไปก็คงจะต่อสู้กันพัลวันแล้วก็หนีออกมาได้ทางโรงเรียนก็พานักเรียนเนี่ยไปแจ้งความนะคะที่สภ.เมืองนนทบุรีแล้วก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางใหญ่ปรากฏมีรอยฟกช้ำดำเขียวจริงๆด้วยแต่ว่านอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไม่ได้ถูกล่วงล้ำหรือละเมิดอะไรทั้งนั้นแต่ว่าน่าจะต่อสู้จะหลบหนีมาได้ผอ.บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยคนนี้คนแรกนะคะก็เลยเป็นห่วงนักเรียนมากเลยตอนนี้เนี่ยคุณครูที่ปรึกษาบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กหน้าตาดีความประพฤติดีผลการเรียนดีด้วยเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นการจงใจของผู้กระทำหรือว่าเป็นเรื่องชู้สาวส่วนตัวอะไรแต่คาดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือน แก๊งลักค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยเตือนให้รองผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยไปประกาศหน้าเสาธงให้เตือนเด็กๆแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเดินทางจะมาหรือจะไปจะมาโรงเรียนจะกลับบ้านก็ต้องให้ระวังมองซ้ายมองขวานะคะแล้วก็ต้องมีเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้แบบปุ๊บเกิดโทรออกได้เลยหรือว่าเวลาเราโดนลักพาตัวขึ้นไปเราสามารถที่จะแบบกดปุ๊บในกระเป๋าแล้วก็โทรแจ้งตำรวจหรือว่าแจ้งพ่อแม่เราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กผู้หญิงสมัยนี้ต้องระวังเด็กผู้ชายก็เหมือนกันไม่ใช่ว่ามีแต่เด็กผู้หญิงที่โดนอุ้มเท่านั้นเด็กผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะถูกลักพาตัวไปเป็นขบวนการเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ได้นะคะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปนะคะไปดูความปลอดภัยเพื่อความอุ่นใจตอนเช้านี้ก็คงจะต้องเรียกว่าปลอบขวัญกันหน่อยนะต้องคอยดูแลกันนิดนึงเพราะว่าอาจจะยังมีแก๊งนี้ป้วนเปี้ยนอยู่หรือเปล่านะคะก็ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะลงไปหาหลักฐานนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยจะไปสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นในฐานะของผู้ปกครองถ้าดูอยู่ก็อย่าลืมเตือนลูกเตือนหลานหรือว่าถ้าเด็กๆเขาเรียนแล้วมั้ง <laughs> ถ้าเด็กๆได้ดูค่ะก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะไปเที่ยวก็ตามคนเป็นเด็กเนี่ยมักจะคิดว่าเราปลอดภัยไปเที่ยวเราดูแลตัวเองได้พ่อแม่ไม่ต้องมาห่วงเรามากหรอกไอ้นี่คือสิ่งที่ตอนเด็กๆเรามักจะคิดใช่ไหมคะแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ดูข่าวทุกวันแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ยเด็กๆมันรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ต้องคอยเตือนมันก็เลยทำให้เหมือนกับความคิดยังไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นยกข่าวให้ดูไปเลยว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะต้องทำอย่างไรนะคะเอาละค่ะในช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ของเรานะคะที่สนับสนุนในช่วงนี้ค่ะหมอนเพื่อสุขภาพเดลิเซียนะคะพักกันก่อนค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับห้าเช้าเมาท์ใหญ่
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคน ท้องอืดเคี้ยว Air X อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กำลังรีบไปค่ะ
เรื่องดีๆที่พลอยทำ ดื่มน้ำแร่เพอร่า
พบกับเรื่องราวจัดจ้านของคุณปิยวันเจ้าของธุรกิจยำขนมจีนคุณวันเจ้าแรกที่มีทั้ง Delivery และแฟรนไชส์กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขา
ทำไมถึงกล้า เพราะเรามองว่ามันเป็นสินค้าที่มันแปลกอร่อยลงตัว แล้วก็เพื่อสุขภาพ
คุณมั่นใจในคำว่าอร่อย
ถูกต้องค่ะ
ในรายการลุกแล้วรวยศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ สามทุ่มสิบนาทีทางททบห้า
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วย ช่วยบรรเทา
กลับมาติดตามห้าเช้าเมาใหญ่โอ้โหเมื่อช่วงสักครู่นี้เตือนภัยในช่วงเปิดเทอมไปแล้วเอาพักเรื่องเครียดๆไปมาดูบรรยากาศที่น่ารักน่าเอ็นดูกันบ้างนะคะเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ประคบประหงมลูกมาเป็นอย่างดีพอถึงวันหนึ่งเขาต้องเดินจากอกเราเข้าโรงเรียนไปในวันแรกเนี่ยทำใจไม่ได้จริงๆลองดูภาพต่อไปนี้ค่ะนี่เป็นภาพความน่ารักนะคะของคุณแม่ทั้งหลายที่ไปซุ่มดูลูกๆในวันแรกค่ะสิงเป็นนินจาอยู่ข้างกำแพงกันทั้งนั้นเลยนะคะนี่แหละค่ะเป็นภาพที่มีการแชร์กันออกมานะคะบอกว่าแหมวันที่ลูกต้องเข้าโรงเรียนวันแรกเนี่ยหลายแม่นะคะอดใจไม่ได้อยากดูว่าลูกเข้าไปแล้วมีความสุขไหมนะคะอยู่กับเพื่อนๆแล้วเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าโดนรังแกไหมคุณครูใส่ใจหรือเปล่าก็ทำยังไงถึงจะเห็นนะก็ไปสิงอยู่ข้างกำแพงแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่องเข้าไปดูนะคะแวบไปแวบมาเป็นนินจานะคะลูกอยู่ตรงไหนก็ตามไปสิงตรงนั้นลูกอยู่ตรงนี้ก็ตามไปสิงตรงนี้ลูกไปเล่นของเล่นก็ตามไปดูก็เลยเกิดเป็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะถูกแชร์ออกมาพอแชร์ออกมาในโลกออนไลน์ปุ๊บบรรดาแม่ๆทุกคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์ข้างล่างกันใหญ่เลยนะคะบอกใครๆก็มีประสบการณ์นี้เพราะว่าห่วงลูกอยากเห็นลูกว่าลูกไปโรงเรียนแล้วมีความสุขไหมแก้วตาดวงใจของเราไปอยู่กับโรงเรียนแล้วเนี่ยไปอยู่กับคุณครูแล้วเนี่ยเขาจะดูแลได้ดีเหมือนที่แม่ทำหรือเปล่าแต่ปรากฏส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคุณแม่ที่ห่วงไปเองนะคะเพราะว่าเด็กๆพอเจอเพื่อนแล้วก็หลันลากันทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่อยู่รอบๆตัวนะคะที่ไปส่งลูกที่โรงเรียนเนี่ยอู้เป็นห่วงแทบเป็นแทบตายปรากฏลูกแทบไม่อยากกลับจากโรงเรียนเข้าบ้านเลยสนุกอยู่กับเพื่อนนั่นเองนะคะแต่ก็กลายเป็นภาพน่ารักน่ารักที่เอามาฝากกันเช้านี้ใครไปทำตัวเป็นนินจาอยู่แถวแถวกำแพงกลับมาบ้านนี่ก็ลองดูนะคะพฤติกรรมใกล้เคียงกันหรือเปล่าน่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้ไม่พอพอเวลาลูกไปเรียนแล้วก็มักจะต้องมีกิจกรรมกลับมาบ้านใครล่ะคะเป็นผู้ช่วยสำคัญเราเนี่ยแหละค่ะบรรดาผู้ปกครองนะคะลูกมีกิจกรรมทีทำรายงานทีทำของประดิษฐ์ทีนึงใครหาเราเนี่ยแหละค่ะแต่คุณแม่รายนี้เนี่ยเก๋กว่าทุกรายเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่นำมาช่วยลูกทำงานประดิษฐ์นั้นทำมาจากลอตเตอรี่ที่สะสมมาหลายปีค่ะกลายเป็นหวยชุดที่น่าจะแพงที่สุดในประเทศไทยไปแล้วนะคะสังคมออนไลน์ชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของคุณแม่รายนี้นะคะหลังมีการโพสต์ภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคาดว่าเป็นลูกสาวของคุณแม่เนี่ยแหละค่ะเอาไอเดียมาจากแม่อุบลนะคะแห่งพิศวาสนะคะมาผสมกับลอตเตอรี่ที่ถูกกินนะคะก็เลยกลายเป็นชุดที่สวยเก๋ขนาดนี้นะคะไปสอบถามจากคุณแม่ของเด็กหญิงคนดังกล่าวก็คือคุณสิริภาแดงนวลบอกว่าลูกสาวของตนเนี่ยอายุสิบขวบเรียนอยู่ที่โรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะก็ลงสมัครประกวดชุดรีไซเคิลในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของโรงเรียนที่จะจัดขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ตอนแรกก็จะเอาถุงพลาสติกมาทำนั่นแหละแต่นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยเก็บลอตเตอรี่เอาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะสี่ปีมาแล้วซื้อทุกงวดมีเป็นพันใบ ยกย่องคุณแม่มากค่ะ คุณแม่เก็บทุกงวดเลยเหรอคะดิฉันไม่ถูกปุ๊บดิฉันฉีกเลยนะคะ คุณแม่เก็บทุกงวดค่ะ มีเป็นพันใบเพราะว่าแค้นใจที่ซื้อไม่เคยถูก แต่ที่คุณแม่เก็บไว้เนี่ยเดิมทีตั้งใจจะไปมอบให้คุณยายที่เขาทำกระปุกออมสินจากลอตเตอรี่เก่าขายไง แต่ปรากฏไงพอลูกต้องใช้เราก็งัดออกมาใช้ดีกว่า ก็เลยดึงเอาลอตเตอรี่ที่เก็บเอาไว้เนี่ยนะคะมา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ใบนะคะ แล้วก็ทำเป็นชุดคล้ายละครดัง ตัวละครดังแม่อุบลน่ะ ผีที่น่ากลัวน่ากลัว แต่พอทำออกมาแล้วลูกดูน่ารักมากเลยนะ เอากระดาษลังนะคะ กาวลวดเย็บกระดาษแม็กเทปใสสีตีนตุ๊กแกอะไรทั้งหมดทั้งมวลมาตกแต่ง วิธีการที่จะใส่กระดาษเราไปแล้วให้เหงื่อมันไม่ออกอ่ะไม่โดนแล้วก็ยุ่ยซะก่อนก็คือเอากาวเนี่ยติดแต่ละลอตเตอรี่ให้มันติดกัน เสร็จแล้วก็เอาเทปใสเนี่ยปิดปืดเดียว แต่ว่าไม่ปิดทั้งหมดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแข็งกระดกกระเดกแล้วน้องเดินยาก คุณแม่ก็จะปิดให้เป็นช่วงๆไปนะคะ แล้วก็เอามาตัดเป็นชุดนะคะ ปรากฏว่าชุดนี้พอแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ คนฮือฮากันใหญ่เลยค่ะ บอกว่านี่น่าจะเป็นหวยชุดที่แพงที่สุด แล้วก็น่าจะเอาไปประกวดชุดประจำชาติได้อีกด้วย คงเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่คนไทยนิยมชมชอบนั่นเองนะคะเอาละค่ะชื่นชมนะคะแหม วันนี้สนุกมากเลยค่ะ มีทั้งเรื่องของแบบข่าวดีข่าวสนุกข่าวมันๆ เอาเป็นว่าถ้าเผื่อมีโอกาสอีกเดี๋ยวเอาไว้จะมาทำหน้าที่ใหม่แล้วกันนะคะ วันนี้ฝากคำคมไว้ในช่วงท้ายค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรยากเกิน แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือสิ่งที่ใจไม่อยากทำเครดิตให้กับกระดาษปอนๆนะคะดิฉันนึกถึงเวลาตัวเองปั่นจักรยานค่ะทำอะไรในโลกนี้ทำได้หมดยกเว้นปั่นจักรยานทางไกลดิฉันท้อใจทุกที <laughs> วันนี้เอาเป็นว่าลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะไม่มีอะไรยากเกินไปเพราะฉะนั้นคราวหน้าไว้เจอกันใหม่วันนี้จะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ